สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเวิร์กช็อป programming ในส่วนของ PHP นะครับ ใช้ฐานข้อมูล phpMyAdmin นะครับ Server localhost ฐานข้อมูล Database หนึ่ง ตาราง Member มี สาม field นะครับ mem id mem name แล้วก็ mem number ตัวอย่างข้อมูลนะครับ ในเวิร์กช็อปนี้จะเขียนใน part ของ Edit นะครับ คือในหน้าของ Show in Table จะมีลิงก์ Edit ให้คลิก คลิกแล้วจะส่งตัวแปร memid ไปที่หน้า Edit Form เราจะทำเฉพาะในส่วนของ Edit Form และ Edit Save นะครับ ตัวอย่างนะครับ คลิกที่หน้า e show in table แล้วก็ไปแสดงค่าที่หน้า edit form นะครับ มาที่ edit form เลยนะครับ เขียนโค้ดหน้านี้เลย เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ Server name localhost username root password root root เชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ชื่อฐานข้อมูล database หนึ่ง เป็นคำสั่ง query ข้อมูลขึ้นมาจากตารางนะครับ แล้วใส่ลงไปที่ตัวแปร rs คำสั่ง query นะครับ star from select star from member แสดงข้อมูลทั้งหมดจากตาราง member นะครับ คำสั่ง mysql fetch array แล้วก็ run มันเป็นคำสั่งเพื่อใช้ run สคริปต์ของ query นะครับ รับค่าตัวแปร memid มาจาก show in table นะครับ เมื่อรับค่าตัวแปร memid มาแล้ว ก็มาแก้ไขเพิ่มเติมที่ query โดยจะเป็นการเรียกขึ้นมาแบบมีเงื่อนไข where memid เท่ากับตัวแปร memid ที่รับค่ามานะครับ ข้อสังเกตนิดนึง รับค่ามาจาก show in table แบบเป็นลิงก์นะครับ ตอนรับให้ใช้ฟังก์ชัน get นะครับ แสดงข้อมูล สาม field นะครับ ตาม memid ที่ได้รับมา ข้อมูล สาม field ก็คือ memid memname แล้วก็ memnumber นะครับ ทดลองรันดูนะครับ memid หนึ่ง memid สอง คลิกที่ show in table แล้วให้ไปแสดงที่ edit form ก่อนนะครับ ต่อไปมาที่ edit save เพื่ออัปเดตข้อมูลที่แก้ไขลงในฐานข้อมูลนะครับ เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เชื่อมต่อฐานข้อมูล รับค่าตัวแปรทั้ง สาม จาก text box ในเพจของ edit form นะครับ การรับค่าจาก Object นะครับ ให้ใช้ฟังก์ชัน post แต่ถ้ารับค่าจากลิงก์ให้ใช้คำสั่ง get นะครับ รับค่า สาม ตัวแปรนะครับ memid memname แล้วก็ memnumber ใช้คำสั่ง MySQL query นะครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงแล้วลงฐานข้อมูล ใช้คำสั่ง S Q L ดังนี้นะครับ อัปเดต ชื่อตารางก็คือ member set set ก็คือ field ที่ถูกแก้ไขนะครับ ก็คือ memname เท่ากับตัวแปร mem number เท่ากับตัวแปร where ก็คือเงื่อนไข mem id เท่ากับ ตัวแปร mem id ที่ถูกส่งค่ามานะครับ แก้ไขเฉพาะ mem id นั้น เสร็จแล้วให้ขึ้น alert ว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้กลับไปที่หน้า show in table นะครับ ทดลองรันดูนะครับ หน้า show in table คลิกที่ memid สอง แสดงข้อมูลของ memid สอง ใน text box แก้ไขนะครับ แล้วก็บันทึกกลับลงไปในฐานข้อมูล ข้อมูล memid สอง ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ลองดู แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ